สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย แนวทางจะเป็นของ บ.พาโชคเนาะ ที่เข้าไปเต็มๆ พ่อแม่พี่น้องอ่ะ อย่าลืมเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ บ.พาโชคเนาะ เข้าทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยได้ของ บ.พาโชค กำลังเดินดีเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ บ.พาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ แล้วเราไปเบิ่งว่าของเพิ่นสิให้ตัวใด แนวทางของ บ.พาโชคจะเข้าจะปังบ่ แล้วของเพื่อนๆ มีใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงสิเป็นจังใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของ บ.พาโชค เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง หมานบ่น้อ รัฐบาลไทยมีไผโชคไผหมานนะ นำทางช่องของมาดามบ่น้อ เข้ากันไปหลายคนอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ของ บ.พาโชค เข้าไปที่สูตรตัดเพิ่นเนาะ สูตรเต็มของเพิ่นอยู่ไสน้อ สูตรเต็ม สูตรเต็มของ บ.พาโชค สูตรเต็มเป็นลักษณะนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สูตรเต็มให้ล่างขึ้นบนนะคะ ให้ล่างขึ้นบนจะเป็นสูตรเต็มของ บ.พาโชค รัฐบาลไทย หมู่บ้านนี่หมาดๆ พ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นสูตรเต็ม บนคือบน ล่างคือล่าง รัฐบาลไทยออก 894 ล่างออก 54 4 มาเด้อค่ะ ล่างเด้อ 4 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ 4 ล่างมาเด้อค่ะนี่ ตัววินเพิ่นเนาะ ตัววิ่งเพิ่นเนาะ ตัวรูดของเพิ่นมา 4 ยังไม่หลุด ล่างคือล่าง บนคือบน ถือว่ายังบ่หลุด แล้วเข้าไปเต็มๆ สูตรตัดให้บนล่างค่ะ นี่คือให้ทั้งบนและล่าง สูตรตัดบนล่าง วิ่ง 6 กับ 4 เข้าทั้งบนทั้งล่าง 4 จับคู่แม่นมากแบบไม่ต้องกลับ เข้าไปที่ 94 ตรงๆ เน้นทุกหางแค่ 3 หาง เป็นจังใดบาดนี่พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของ บ.พาโชค เพราะว่าเพิ่นมี FC หลายเด้ถึงลาว รัฐบาลลาวเพิ่นก็มี FC FC แห่งขอมาขอประวัติอยู่ เดี๋ยวสิได้เช็คประวัติให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลาวพัฒนาเบิ่งคลิปนี้สิเป็นของรัฐบาลไทยวางต่องวดเลยเด้อค่ะ เพิ่นให้มาแล้วกราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชค คนดีมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะ คนดีมีน้ำใจที่แบ่งปันให้ FC แฟนคลับ สู่คู่สู่คนได้เห็นได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ เอาเฮามาเบิ่งว่าของเพื่อนๆมีไผเขาเนี่ยรัฐบาลไทยเนาะ หลังจากบอพาโชคแล้วมีของใครเข้ามั่งเดินมั่ง มาเบิ่งเจ็ดเซียนดังก่อนพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดเซียนดังที่สรุปให้แล้วก่อน2 วัน ก่อนหวยสิออก ของเซียนหนุ่มสูตรเต็ม เข้าไปที่94ตัวเน้นตัวเจาะให้มา6หางเน้นไป3หาง เข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เดี๋ยวกันเพื่อนให้มาสิฟ้าวลงให้เนาะค่ะเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มอย่าลืมว่า ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเม็ดเดียวพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้เม็ดเดียวบ่เข้าเนาะแต่งวดก่อนหน้านั้นเข้าเด้เนาะประวัติเพิ่นดีๆเด้ของเซียนหนุ่ม งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปนี่เม็ดเดียวเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่90รัฐบาลไทยออก209เข้าตัวเน้นตัวจอเด้คันเข้า รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มจับตามองแล้วยังไม่พอ ยังไม่พอ สูตรตัดเข้าไปที่94เหมือนกัน94ตรงๆแบบบ่ต้องกลับ ให้มาแค่3หาง ให้แค่3หาง9เม็ดเดียว เข้าไปที่94ตรงๆ เข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มทางอุบลเป็นจังใดมานบ่มานบ่หรือว่าลืมกันแล้วบ่นี่แหละเพิ่นร้อยเข่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นร้อยเข่าเด้อค่ะเพิ่นร้อยเข่าเด้อแล้วก็เลขลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้องยังบ่หลุดเนาะเลขลับนางฟ้าสูตรเต็ม เพราะว่ามาดามลงให้ลงควบคู่กันไปสูตรตัดและสูตรเต็มนะแล้วก็สูตรตัด สูตรตัดเข้าไปที่4994เกือบแตก3ตัวเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง แต้มเดียวเด้อค่ะ แต้มเดียวนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยออก894ของเพิ่นเป็น479อัน489กับปัดที่โทษแตงโมแตงสร้างแต่จับคู่มันมาก เข้าไปเต็มๆผู้ใดเป็นแฟนคลับรับนางฟ้า อย่าลืมว่ารับนางฟ้ารัฐบาลไทยนี่แม่นสุดๆเด้อแม่นสุดๆรอติดตามชมอันเพิ่นให้มาเดี๋ยวสิฟ้าวลงให้เนาะค่ะเนาะอันเพิ่นให้มาเดี๋ยวสิฟ้าวลงให้ แล้วก็ของเลขมีที่มาเนาะ เบิ่งของช่อแช่ชัยก่อนพ่อแม่พี่น้องของช่อแช่ชัย สูตรเต็มเข้าไปที่8เนาะมาแต่หลักร้อยจับคู่ให้บ่ถึง จับคู่ให้บ่ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็มีติดมาให้เห็นเนาะถือว่ายังไม่หลุดเลขมีที่มา เน้นที่8รูดที่8แต่เขาหลักร้อยเลขมีที่มานี่บ่ว่ารัฐบาลไทยหรือลาวหลักร้อยเพิ่นจะแม่นมากของเพิ่นเนาะอ่ะรอติดตามชมชอบของใคร คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ ชอบของใครคอมเมนต์เข้ามา ของรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของเซียนหนุ่มหล่อเด้อค่ะเพิ่นให้มาปุ๊บเดี๋ยวจะลงให้ปั๊บเลยล่ะ บ่กักบ่ตุนบ่หวงเนาะค่ะเนาะ รอติดตามชมรอติดตามชมแล้วก็ของ8เซียนดังมีไผเขาเนี่ยรัฐบาลไทย ของลุงส่งถือว่ายังไม่หลุดนะ3งวดติดผ่านมาแล้วนะของลุงส่ง แล้วก็แตก3ตัวก็ผ่านมาแล้วนะ8ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ไม่ถึงเหมือนกัน แล้วก็ของเกตาพารวยของเกตาพารวย อันติดกันอยู่กับหลังกัน ไม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ลงคลิปให้เพิ่นให้มาอยู่ต้องขอโทษขออภัย เข้าไปที่9นะคะให้95ออก94ของเกตาพารวยต้องกราบขอโทษขออภัย ของปู่บุญมี มา8กับ4เนาะค่ะเนาะตัววิ่งตัวรูดเพิ่นให้มา3ตัวเนาะ ยังมาให้เห็นแล้วก็ของอสุพรรณ ของอสุพรรณเข้าไปที่5นะคะ จับคู่ให้ไม่ถึงไม่ถูกเนาะให้36บ่ โอ้บ่แม่นเนาะเพราะว่ามัน54เนาะพ่อแม่พี่น้อง54 45เนาะให้58เอาให้เบิ่งไปนำกันซะก่อนพ่อแม่พี่น้องของปู่07สายตัด เน้นที่5รูดที่5มาอีหลี5ของปู่มาแท้ๆพ่อแม่พี่น้องแต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะเพราะว่าของปู่ไม่มี4อ่ะ ว่ากันไป แล้วก็ของปู่บุญมีอีก สรุปบนล่าง สูตรล็อกเงินล้านเข้าไปที่8ให้จับคู่ให้บ่ถึงเนาะให้84ออก94เอาว่าจังใดบาดนี้มักของผู้ใดรอติดตามชม เดี๋ยวจะลงให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวแล้วก็ฮานอย แล้วก็ลาวสามัคคีโอ๊ยแตกสนั่นหวั่นไหว เฮามาเบิ่งของบอผ้าโศกบัด ว่าเพิ่นจะให้ตัวใด จะเข้าจะปังไหมเตรียมตัวแคปหน้าจอ บอพาโชคให้มาวันนี้รูดลาว โอ้รูดลาวพะนะ เอาอีกแล้ว อันเว้าผิดเว้าถูกหลาย FC จนว่าความแก่ไม่ปราณีใครพะนะ อุ๊ยสร้างกาว่าแท้ เว้าค่อยๆก็เจ็บเด้คำว่าแก่นี่เนาะสร้างกาว่าเนาะเจ้าแหมเจ้าอยู่ไสเนาะคืออยากเห็นหน้าแท้เนาะ <laughs> เจ้าอยู่ไสเนาะคนสิว่าคนที่ว่าอันความแก่ไม่ปราณีใครพะนะ หลงๆลืมๆซะแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังดอกเว้าหยอกเว้าหยอกน่ารักมากเนาะได้หัวย้อนได้มาดามเข้าไปอ่านแล้วมาดามก็หัวเบิ่งว่าซั่นโอ้ยเนาะสร้างกล้าว่าให้กันเนาะ เอาตามบัดนี้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอพาโชค รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 68 68 เนี่ย ความแก่บ่ปานี่อีหลี วิ่งบนล่าง 9 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 91 93 23 26 ตัวกันจะเป็น 76 22 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 91 93 23 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะกราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชคเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ตัวเลขทุกตัวให้มาแคปเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เก็บไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยละอันรัฐบาลไทยยังอีกยาวไกลเด้ออย่าลืมเด้อบอพาโชคลงให้ต่องวดวันนี้เป็นวันที่2เด้อค่ะเด้อเขียนไว้เลยละมาดามวันที่2เด้อค่ะเด้อจะได้จำกันได้ว่าลงให้แล้วลงให้จริงๆ วันที่2ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสู่กูสู่คน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ